อืมกำใหญ่เติบนะน้องหนึ่ง
โอ้ใช้วิน เอาอันนี้ออกก่อน
นี่ครับลักษณะดอกเพิ่นเก็บแล้วนะน้องหนึ่งเนาะ
นะ
นี่ครับ เลี้ยงแควว่าเป็นเฮ็ดละโงกบาน นี่สามน้องหนึ่ง เลี้ยงไปเลย
อืม
อ่ะ น้องหนึ่งทั้งหนานั้นมันเฮ็ดบดบ่นั่น
แม่นที่ไหนวินนี่มาแกงใส่กันพอดีตัวนี้
คุณนะนี่ครับ
อุ้ย
ยาวเป็นเมตรนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอน์วินนะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบามินกับน้องหนึ่งในวันที่อะไรน้องหนึ่ง
ในวันที่สองมาจากตรงวันอังคารจ้าเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
วันนี้มาไกลจากบ้านเนี่ยนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
มานำเมืองเฮ็ดบดที่เก่าครับต่อจากหมองวาดเนาะครับเนาะวันนี้เข้ามานี่นะครับพระลานม่วนอยู่ใน เขตผู้จองนะครับบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ลุ้นกันเบิ่งเนาะสิมีเฮ็ดบ่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้าสิมานบอกคือเมื่อวานบ่เนาะ
แม่นมาหาเฮ็ดบดแล้วครับไปครับ
ไปจ้า
เขามาวิทย์พระลานแล้วก็ มาในดงตะเคียนหินนี่นะครับน้ำผักแนวนี่แหละ ตีนเขานะครับ พอแล้วน้องหนึง
ขอยอมหนึ่งเลยวิน
ฝนมาบ่ค่อยหอดเนาะน้องหนึง
แม่นจะเพิ่นจะเกิดอยู่ได้ดอกหน่อยเพิ่นก็เหี่ยวเลยนี่จังซี่ ตัวได้ได้พันใหญ่แล้วจังหลอดหน่อยวินเนาะ
แม่นบ่คือเขาหน่วยเมื่อวานนี่ครับ
แม่นจ้ะ
เขาหน่วยเมื่อวานก็ห่างกันประมาณตึกกิโลนึงหนึ่ง
ก็บ่ไกลแห้งนิดหน่อยวินเนาะ
แม่น ครับตอนนี้เนาะ
จ้ะ
ฝ่าฝนขืมมาอีกแล้วฝนน้องหนึ่ง
ซุ่มเย็นอีกแล้วจ้ามื้อนี้
เดี๋ยวพาหาทำ ลบเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ
จ้ะ
นี่ครับ อ่ะน้องหนึ่ง ลุยลุยฝนสิมาพาหาทำลบ
ก่อน ตัวนี้ยังอ่อนๆงามๆอยู่เลยวิน
เห็ดบด เห็ดลมนะครับ ทองอ่อนมาหนึ่งหนึ่งเสกก่อน
จ้ะ
นะครับ
งามอยู่นะ นี่มันยังฝ่าไอ้วิน
ไม่ได้มือแบตมานำซะแล้วเนาะ
จับอึงเลยบ่ไอ้วิน
<laughs> ถ่าจับอึงเลย
เป็นจับอึงไปเลยวะ
นี่นะครับเป็นสอเป็นสออยู่นี่
งามอยู่เลยเนาะ ฝนนี่ก็ตกเป็นบางหม่องหน่อยวินเนาะ
แม่น
ยังได้พ้นห่วยพระจังสิเกิดเนาะฝนเฮ็ดก็ได้
อีกนี่
มันนี้ทั้งมาไกลพ้นคือสิมาห่ำเนาะ
<laughs> ห่างจากหมู่บ้านเกือบยี่สิบโลนะครับมื้อนี้ ผลนะครับ ทางในบ้านตกเลยครับผล ทางนี้ก็ลงเม็ดค่อยๆจะว่าสิมาบ่ฮอดดอกนะครับผล แนมไป ฝนกำลังมาครับอยู่นี่
โอ้
ฝากผู้จองมานี่นั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
บ้านนี้เพิ่นก็ยังจะเกิดอยู่ ขอนี่สุเทือบินได้ครับนี่
มองหนึ่งเก็บมาน้ำทางเลยบางหันมองละ สองสามดอกเนาะจ้ะ
แม่นนะครับสิเคินตายเนาะ
จ้ะ
มาทางนี้น้องหนึ่งพอยังบัน
โอ้อีหลอกเลยเด้อจ้าบาทนี้
ทางนี้ยาวเลยวะ
มีเดือยาวเลยได้วิน
อีหลอกเนาะครับมาเบิ่งครับเป็นยังไงลักษณะเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ
อืม
ดอกเพิ่นสิคล้ายๆดอกนางัวเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ
นี่เป็นภาษากลางเอื่นบุกนะครับ บุกประเภทล่ำเตียงนะครับนี่
อุ้ยตัวนี้ พี่ไอวิน
ก็จะไปปอกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แมนจะไปหลอกออกเนาะ
ไปหลอกก็ต้มนะครับบานก็แกงนะครับ
อ่า
นี่ ผู้เฒ่าโบราณหรือว่ารุ่นเก่าๆจะหูจักกินอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้ากระต่ายเฮ็ดฐานของนึงอยู่นี่แล้วก่อน
ครับลักษณะลำต้นเป็นสีลายๆเนี่ยนี่
หลายๆหน่อยวินเนาะ
แม่น
อุ้ยพุ่นน่ะ งามงามงาม
ภาษาอีสานมันเฮาเอิ้นอิหยังก่อนน้องหนึ่ง
อีลอกจ้ะคุณพี่คุณ ไปแกงเห็ดบดเสียหมูหวานหน่อยพี่เนาะ
แต่ว่ากินสดขั้นได้ครับนี่
อู้ขนาดตรงอู้ขนาดตรงนึงลกนี่ต้องไปล้างมืออีกด้วยจ้ะนี่
มันนี่ก็ได้หลายเติบแต่ละเฮ็ดบดน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเอาไปแกงสิเห็ดบดพุ่นอยู่เถอะ
ลักษณะมองเกิดเพิ่นก็สิมองได้เคยเกิดนะครับน้ำนี่แหละครับ น้ำหุบน้ำตีนเขาเนี่ยนี่แหละเนาะครับผม
สั้นๆหน่อยวินเนาะ
สั้นๆนะครับเพิ่นก็สิมีหัวเพิ่นฝังอยู่ในดิน มันก็สิโป่งหยอดขึ้นมานะครับ นี่รุ่นซ้ำนี่ กำลังพอดีกินเนาะน้องหนึ่งเนาะ
อุ้ยคุณอะไรหลายอยู่จ้ะมามาวิน แกง
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่หรือว่าแก่กว่านี้ก็บ่เป็นตะกินเนาะน้องหนึ่ง
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เด้นี่น้อยวินเนาะ
แม่น สวัสดีครับ ถ้าเพิ่นปรุงใบอะไรก็สิรสชาติบ่ดีเนาะ
จ้ะ
นี่อีกหนึ่งนึง
โอ้ยอยู่หัวเขาไอ้วินเนี่ยกำลังสิปรุงได้นั่นนี่ก็แม่นนี่ กำลังสิปรุงนี่จ้ะนี่
นี่นะครับลักษณะมันกำลังแทงขึ้นมาเนาะ
จ้ะ
อยู่ผลเป็นได้หนึ่งหนึ่ง
กูไอ้วินเป็นแถวขึ้นไปเลย
มาหนึ่งหนึ่ง นี่ครับเนาะนอหน่อยเพิ่นบ่หนึ่งหนึ่งนี่
จ้ะน้องเพิ่นกำลังสิเกิดเกิดสิเป็นแบบนี้แล้วน้องปัญญาเพิ่นเกิดน้องเพิ่น
แม่น งามเนาะ
จ้ะ
เพิ่นนี่บ่หนึ่งหนึ่ง
อืม
งางหาไปเรื่อยๆน้ำขางอย่างนี้แหละครับ ย้ายไปเลยมันเป็นเห็ดคือกันเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นะ จะนั่นได้จักอัน
ตัวนี้เอาสอง อืม อืม
ย่างไปอีกบ่น้องหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยวเนี่ยมาพี่จ้ะ
พุ่นละครับหาไปทางทั้งพุ่นละ
คุณเด้คุณลุมพี่ไอ้วินพี่
พุ่นบ่น้องหนึ่ง <laughs> ค่อนข้างชันนะครับ
อืมหนึ่งเห็นหลายเลยเด้อบาทนี่
ของแสบอีสาน
อุ้ย
มันมีเห็ดเพาะเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
เห็ดเพาะบ่ทันออกนะครับ เหลือมีแต่เห็ดบดเนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะแกงใส่เห็ดบดนี่ละไอ้วิน
เมียใหญ่และมาแข็งเนาะ
เมียนจ้ะพี่ เสียวเลย อืม
เสียงลกดังปดปดเลยครับ
โอ้ยพี่อีกพี่
งานไปวันหนึ่ง
โอ้ย งาม
เอาตัวใดก่อน
เลยวิน ลกเลยไป ใช่เลยเนี่ยพี่ข้างทางพี่ให้งามแห้งบาดนี่เอาของใหม่เลย
จังไงนึง
พี่พี่ไอ้วินพี่พี่
อืมนะครับ เลี่ยงไปเลยื
อ ม โอ้ย อย่างมาเลยด้วยบาท หือนี่พี่พูด
บางหันกับฝนบ่แห้งปานใดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เห็นบ่น้องหนึ่ง
เห็นอยู่จ้า พี่
อืม
ตัวนี้สิ ลูกไก่พันห้อยวิน โอ้ย โอ้ยได้
ต้องใช้วิธีถอนได้ครับเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะแต่ว่าก็หัวเพิ่นย่นคือเก่าอยู่ข้างไตเนาะ
กับ แมนถ้าไปซับแล้วหัวเพิ่นสิ มุนนะครับ พุ่นทั้งตัวหน้าเพิ่นอีกน้องหนึ่ง
จ้ะ
แต่ว่าดอกกระเจียวบ่มีเนาะน้องหนึ่งทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่ดอกหวานครับ
มีแต่ดอกกระเจียวแบบปลูกเอาหน่อยวินเนาะ
แมนตัวนี้ กันในป่าธรรมชาติแนวนี้มีแต่หัวบุกครับหรือว่าลำดอก อืม
เห็นไหมเนาะตัวนี้
มันอ่อนเลยตัวนี้
โอ้ย
น่า
เคยไรวิน พูดลำเพิ่นเนาะ
พี่กายนี่มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกให้แกงถึงเอาดอกไปแกงเป็นยังไงน้องหนึ่ง
น้องนึงลองแกงเบิ่งดอกขั้น ของเฮ็ด
<laughs> ดอกเพิ่นนี่นะครับส่วน ส่วนเพิ่นว่าคือไข่ปลา
จุ่มๆนี่เนาะ นี่จังซี่นี่
นี่ครับ แนวนี้ครับเพิ่นว่าคือไข่ปลา
คือเฮ็ดบ่ถูกวิธีบ่จักไอ้วิน
นี่ครับ เม็ดจังไหนนี่ว่าขันแห้งพี่กายนี่ครับ
น้องนึงต้มบ่ถูกวิธีบ่จักคือเนาะ
<laughs> ต้มบ่สุกบ่จักเนาะ
แม่น
ครับดอกก็งามรสชาติก็แซ่บ อ่ะ น้องหนึ่งทั้งหนานั่นมันเฮ็ดบดบ่นั่น
แม่นที่ไหนวินนี่มาแกงใส่กันพอดีตัวนี้
คุณนะ ใช่ละกระตาเห่าตัวนั้น
ตาเฮ็ดบดอยู่ท้อง
เอาวางไว้ถึงเลยบ่
เอาเส้นนี้ละน้ำกันก่อน อืมพอดีตัวนี้
เป็นเห็ดบดเอาใส่ในกระตาอีหลอกน้ำกระไรก้อนหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
เป็นไปแยกใส่กระตาเห็ดตัวนั้น
เพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงพุ่นอีหลอกเก็บอยู่ลุมน้อยวินเนาะ
แม่นพี่กายนี่ เฮาเก็บนั่นเห็ดบดบอกแน่นอนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปีนี้
พี่กายว่ามันไม่แย่ไข่มดแดงบ่วิน
แม่นบ่จักคือ
จำบ่ได้คือกัน
ปีนี้ได้เก็บสองเมษาครับอีหลอก สองเมษาสองห้าหกเจ็ดนั่นหนึ่ง
จ้ะ
กอมเฮ็ดบดครับ แกงใส่กันแสบปันยัง
แม่นจ้ะ
ใจยานางนำอยู่บ่หนึ่ง
ใส่ก็ได้ไอ้วินบ่ใส่ก็ได้ <laughs> พุ่น เป็นเฮ็ดกระแดงลมกระแดงแดดน้อยวินเนาะ
อืม
แม่นบ่
ฝนมันหันก็บ่แห้งครับเพราะจะแสบชิง แต่ว่าในบ้านจักสิเป็นจังใดครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็อยู่ไกลกันอยู่เนาะ
จ้ะ
กับในบ้านครับ
หน่อยๆตุบๆเลย
<laughs> นี่เป็นปลาปลาแนวนี่ค่อนข้างแห้งแน่นอนเนาะมีอัน เอฟ ซี เป็นคอมเมนต์มาคือปลาแหลงเลยเพิ่นว่า
โอ้ตัวนี้แหงอยู่จ้ะแต่เขาได้ดงนี่มืดตึ๊บเลยจะเปียกหมอนยอดเลย
คันเขาในโรงนั่นออกบ่ได้นะครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวบัดเทื่อใหม่กันนะครับ ทางผู้นี้บ่นึงนึง
อยู่นี่เห็นสองจ้ะตัวใหญ่เพิ่น
ออกทั่วไปเลยเด้อครับพูดมันหันเก็บมาจะพุ่นนะครับ ก็ย่างหาไปเรื่อย เก็บเห็ดบดก็ ย่างมาผีครับ
อ๋อ
ยาวแห้งครับเดี๋ยว
พี่วิน
จังได้อีกนึง
นี่นี่นี่อยู่หินนี่
ตัวผลกำลังโป่งว่านั่นนึง
แม่นจ้ะ
แนมไปนี่นะครับ กำลังแทงขึ้นมา นี่อีกนึง
โอ้ตัวไหนพี่เจอมาเห็นตรงนึงนี่เลย
อีกนึง
แม่นจ้ะ น่ะ
ขาดเลยนึง
นานดึงก็เป็นขึ้นของหนึ่งที่นี่
ดึงไปยักษ์
เฮ้ย เอาเลย อ่าน้องหนึ่งจะไปดึงเอาตัวข้างล่างที่เห็นไว้เนาะจ้ะ อุ้ยถึงหลายไป ฮึบ โอ้โห
ระวังหัวสักด้วยหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยกำลังปรุง เห็นตัวพี่
ใช่ละหนึ่งหนึ่ง
งามเนี่ย
ลำนี่เกือบเมตรนะครับ
อือปุ่นอ่ะ อุ้ยขาด
ลายวันหนึ่งหนึ่งทั้งนั้น
ถืองามๆเลยจ้ะ
นะครับรุ่นนี้โรยนะครับนี่ ดอกเพิ่นเหี่ยวเลย น้องหนึ่งว่าแกงบ่แสบครับ แต่ลังมองก็สิเอาอยู่ไปจักน้องหนึ่งซ้ำนี่เนาะ
จ้า
โรยกันครับเปียวอันดีๆเพิ่นครับ งามๆข้างกันนั้นโรยเอาเถิงเพิ่นน้องหนึ่ง
จ้า
เห็นบ่
นี่เด้ไอ้วิน นี่
อันนี้การบ่
อือ อืมพี่ต้นไงนึง
จังได๋ล่ะน้องหนึ่ง
นี่
น้องหนึ่งบังบ่ นี่นะครับสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์แห่งด่วน
ดูฝุ่นต้นฝุ่นแห้งสมบูรณ์แห้งไอ้วิน พูน
นะครับอยู่เถิงครับ ขาดแห้งครับ
อุ้ย
ยาวเป็นเมตรนะครับ ถึงพอดีนะหนึ่งหนึ่งไม้บรรทัดหนึ่ง นี่สามหนึ่งหนึ่ง มาทางหลังปีกสอง เกิดน้ำหนาผาแนวนี้เลยครับ
สูงชัน
ยืนดีๆได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งตนาเห็นบ่นะ
พี่วินพูนวิน
เทิงพอดีบ่
นี่เราตัวนี้ก่อน โอ้ยน้องหนึ่งบาอยู่ดอกอ่อนๆนี่
เลี้ยงแถวบ่แม่นเฮ็ดละโงกบาน
อุ้ยอีกที บีกกใหม่ก็มีวินต้นหนึ่ง
อย่างอีกบ่หนึ่งหนึ่ง
ยังอยู่นี่สองต้นเลยวิน
ต้นยาวเพิ่นละบ่
เป็นดอกติดดอกบานเลยได้นี่
ใช่ละ
นี่เจ๊โอ้โอ้โอ้ พี่เขาอยู่ลุมพุ่น
ถ้าหัวบุกใหญ่นี่สิมีจีโน่นพร้อมได้เนาะน้องหนึ่งนี่นี่อ้วนกุจีนะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
สิมีเพิ่นหล่อแมลงครับหัวใหญ่ๆแต่ว่านี่บ่ทันได้เข้าไปหาเบิ่งอยู่ครับมองหัวใหญ่ๆแต่ว่าตัวนั้นสิบ่บ่เกี่ยงแนวนี้ครับ ผิวเพิ่นเนาะ
จ้ะ
หัวบุกใหญ่เพิ่นเอิ้นหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นขมุกอีพุกนั่นแหละครับแต่ว่าตัวนี้อีหลอกนะครับลำแม่นตัวนั้นลำซ้ำแขนเพิ่นแล้วตัวนั้น
ต้นลำซ้ำแขนผู้น้อยๆวินเนาะ
แต่ว่ารสชาติสิบ่แน่นคือแนวนี้เนาะน้องหนึงเนาะ
จ้ะ
นี่ครับลำเกี่ยงมือแค่หนึ่งดอก
หลายๆเนาะ
ดอกคือดอก นางัวนี่แหละครับ
จ้ะ
รุ่นนี้เลยน้องหนึงเป็นจังได
ต้นต้นนี้เอาได้อยู่ไอ้วินนี่
อะไรอยู่วะ
แต่ถ้ารุ่นนี้ปล่อยเพิ่นไหว อ่ะเฮาลกขึ้นมาก็ยาวเติบอยู่
แม่นเอาไปแกงใส่กันเนาะ
แม่นจ้ะพ่อยังว่าอยากอยากเผาเอามาแน่ว่าจ้ะ
<laughs> พ่อตาผมนะครับหรือว่าพ่อน้องหนึ่ง
คุณอย่าอีกคุณ
นี่เป็นดอกบัวตูมนะครับ ปลูกได้บ่น้องหนึ่งแนวนี้
น้องหนึ่งก็บ่เคยเอาไปปลูกจักสิปลูกปลูกได้อยู่ดอกคันเอาหัวเพิ่นไปปลูกเนาะน้องหนึ่งว่าเนาะ
เนาะหัวบุกหัวเพิ่นก็เป็นยาเด้ครับช่วงหนึ่งฮิตกันอยู่เนาะ
จ้ะ
บุกเพิ่นว่าครับเอาไปเฮ็ดเป็นผง ไปเชิงเพิ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
น้องหนึ่งเห็นอยู่ไอ้ที่ต้นน้อยๆนึงได้เลยแล้วก็เลยบ่
บ่มันเก็บ บ่มันเก็บเห็ดบดคือกันนะครับหาไอ้ลำวิลอกนี่ครับ
ขั้นจิกลิกเลย
สั้นจิกลิกเลยนะครับเพิ่น
โอ้ยงามตัวนี้
พุ่นอีกบ่น้องหนึ่ง
นี่จ้านี่จ้า โอ้ยคนน่ะ
ตัวนั้นหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ย
มาน้องหนึ่งบานนี้ เอาเห็ดบดในหันมาใส่ ใส่กระตาจะพี่ออก ทางแนวนี้แล้วครับก็ได้พายกระตาเดียวนะครับ อุปกรณ์ผมกับลายยางคือกันอยู่ครับ ไปขึ้นไปเอาใส่เทิงพุ่นเนาะ
จ้า ผ่านขึ้นมาเลย จากนิ้วที่สูงชัน โอ้ย เอาเห็ดบดใส่กันก่อนเนาะ เอาอันนี้ออกก่อน
นี่ครับลักษณะดอกเพิ่นเก็บแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ นี่ครับ เป็นไม้ประดับก็ได้เด้อครับผมว่านี่ผมเห็น เพิ่นเอาดอกนางัวครับไปเฮ็ดประดับขายแพงคือกันเนาะน้องหนึ่ง น้ำหลานดอกไม้เนาะน้องหนึ่งเนาะ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีคนซื้อดอกครับกันไม้ประดับกันซื้อไปแกงนั่นแม่นอยู่ครับ <laughs> เพราะว่าลำมัน รสชาติดีนะครับอย่าบอกไผเลยครับ แกงใส่กินูนก็ได้ใส่จุกจีก็ได้ใส่
ใส่นมใหม่ใส่ปลาเนาะ
แม่น
ใส่เบิดจ้ะ
แล้วแต่จะผู้มักนะครับ ว่าจะต้มให้เพิ่น
จ้ะ
ที่อยู่ๆเนี่ยจักหน่อยเพื่อไอ้ความคันหายไปเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะ
เอาใส่หรือว่าเฮ็ดบาน
ใส่เดี๋ยวได้วิน
มาเบิ่งผลงานฮะเลยครับ
นี่ละจ้ะผลงานของเรา
นี่นะครับ
เฮ็ดนี่ก็ได้หลายเติบอยู่นะไอ้วินเนาะไก่เครื่องตาเนาะ
เจอบุฟฟาโลรับนั่นหนึ่ง
โอ้ยบ่พอดอกนึงว่าหาขีดจังสิถึงบ่ถึง
นี่ที่เด็ดเท่านะครับ
โอ้ยดอกจ้ะ
มาพอพอดีนะครับ
งามเลย
ฝนจะแห้งๆนะครับตกบางหันนี่ได้นี่ดินพอจำนี่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
พ่อแสบขี้เพิ่นว่านะครับ อืมกำใหญ่เติบเนาะน้องหนึ่ง
โอ้ยวิน
คือมันคือมันขายน้ำตลาดนี่มูลค่าเท่าไหร่น้องหนึ่ง
น้องนึงว่าได้อยู่ดอกประมาณห้าสิบบาท
<laughs> ซ้ำอยู่น้องหนึ่งห้าสิบบาท
กำละเนาะ
ประมาณกำซ้ำนี่ว่าห้าสิบ
บ่ หลายกำบริเหตุกำละห้าสิบไปเลยเนาะ
เอ่ออย่างนี้ก็สิประมาณ สองร้อยเนาะ
ถึงอยู่ไอ้วิน แต่ค่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบนี่เนาะ นะ ประมาณนี้เนาะครับ
จ้ะ เอาละนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงกับไปมินกับพาพี่น้องไปนำหาเห็ดบดเนาะจ้ะก็ได้มาเคืองตาหน่อยอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะเพราะว่าฝนทางพุ่นบ่ตกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็พาพี่น้องมาลกเอาอีหลอกนี่จ้ะได้บักหลายเลยเนาะจ้ะเนาะเกือบเต็มตาเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดบดแล้วก็มาพออีหลอกโป่งไม้นี่นะครับ อีหลอกกำลังออกใหม่นะครับในวัน อังคารนะครับมื้อนี้ตรงกับวันอังคารที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แถมก็ยังมีความหวานอยู่นะครับสำหรับเห็ดก็ได้แกงใหญ่อยู่นะครับผมหมอบักใหญ่เลยนะครับแต่ว่าเด็ดที่อีหลอกนี่แหละนะครับ ของแสบที่ ชาวอีสานบ้านเฮาคุ้นเคยกันมาโดนแล้วนะครับเป็นที่นิยมของคนในแถบนี้นะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบช้าบ่ทันใจก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่านที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ อันหนึ่งหนึ่งวัน นับ นับลำอยู่บ่น้องหนึ่ง
บัวน้องนึงเอาลำหน่อยไปก่อน
มื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดเมนูให้เบิ่งน้องหนึ่งเนาะค่ำล่ะ
เนียนจ้าสามโมงแรงแล้วบอยวินเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามสิบนาทีแล้วนะครับเที่ยสิเข้ามาบ้านอีก ไป
ไปจ้า